เดี๋ยวลงไปดูค่ะ เนี่ยค่ะไปดูอันนี้มันเป็นร้าน ฮ่องกง เห็นปะคะ มันชื่อฮ่องกงอะ รถคันนี้มาแบบเร็วมากเลยคือแบบไม่ได้มองเลย นี่ถ้าเขาชนบีนี่เขาใจอย่างหนักเลยนะเนี่ย คือแบบไม่ไม่มองคนให้ดีก่อนก่อนที่จะแบบ จอดรถอะไรเงี้ยนี่ค่ะ ให้ดูไหม นี่ไง อันเนี้ยแหละ เนี่ยดอกเนี้ยค่ะที่บีจะซื้ออะ เห็นไหม ตั้งหกอันน่ะสิบเอลอะ แต่ว่ามันอันเล็กอะ หกอัน สิบยูโรอุ้ยทำไมกล้องเป็นอย่างนั้นล่ะ นี่หกอันสิบยูโรอะ แต่ว่าถ้าซื้ออันเดียวค่ะประมาณยูโรเก้าสิบเก้าก็สองยูโร เดี๋ยวเดินไปดูอีกที่หนึ่งอุ้ยอยากได้อันเนี้ย เฮ้ยนี่ก็น่ารักนะ นี่นี่นี่บีอยากได้อันนี้อ่ะ อยากได้อันนี้อ่ะอันนี้น่ารักใช่ไหม อันนี้มันคือ ซินิกัตตายะ กินไม่ได้นะคะมันเป็น อันนี้เฉย ไม้ประดับ ไม้ประดับประดับ อืม อันนี้สามเอลอ่ะ อันนี้สามยูโร ต่อ เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ แต่อันนี้จะต้นใหญ่กว่า อันนี้จะใหญ่กว่า อืม ในช่วงนี้มันก็จะมีอันนี้อย่างที่บีบอกค่ะ สามยูโร ดูสิอันนั้นก็สามยูโรอ๋อไอ้พวกนี้มันใหญ่กว่ามันก็เลยสามยูโร อุ้ยมีอันนี้ด้วยนะเนี่ยค่ะมีแบบหลายสีอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ย หลายสี หลายสีนี่ก็ kolme kappaletta kympillä Eli เอ่อคือเอ่อ สามกระถางอะค่ะประมาณสิบยูโรก็ถ้ากระถางถ้าเราซื้อแยกเนี่ย ซื้อแยกหนึ่งกระถางแบบเนี้ยมันก็จะสี่ยูโร สี่ยูโร คูณสี่สี่สี่สิบหกก็ร้อยหกสิบบาทค่ะประมาณบ้านเราถ้าตีเป็นเงินไทย เอ่อ สี่สิบ บาทต่อหนึ่งยูโรนะคะแต่ตอนนี้มันอาจจะสามแปดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ใหญ่กว่าข้างบนใหญ่กว่าอันเนี้ย อันข้างล่างประมาณสี่ยูโรอันข้างบนประมาณหกยูโร อันนี้ใหญ่เลย เออหรือบีจะเอาแบบนี้ดีอันนี้สวยดีนะ แต่ทำไมมันต้องหลายสีในต้นเดียวกันนะแต่ว่ามันก็สวยดีอะ บางทีเขาก็พ่นสีก็มีนะคะไอ้แบบเนี้ยไอ้ที่บีเคยเห็นมันพ่นสีก็คือสีนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปดูต่อไหม อุ้ย มีมีพริกด้วยนะ พริกพริกพริกแต่ว่าอันนี้เป็นพริกประดับค่ะกินไม่ได้ เพราะว่าเขาจะเคลือบไอ้นี่มาให้มันอยู่นานๆไอ้พวกเนี้ย เออ นี่บีชอบอันนี้มากเลย อันนี้บีชอบมาก ที่บ้านพักร้อนบีก็มีค่ะ เนี่ย มันคือ เอ่อ กิวิโกกัสวี กิวิโกกัสวีนะคะกิวิโกกัสวีหมายถึงว่าไอ้ที่พวก พืชอะไรเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่มันเกิดตามโขดหินนะคะกิวิโกหมายถึงไอ้พวกโขดหินพวกอะไรเงี้ยมันจะเกิดตาม อุ้ยอันนี้ก็สวยนะ นี่ อันนี้ก็สวย อุ้ยอยากได้ทุกอย่างเลยอะ แต่ว่านี้ต้องคือเลี้ยงข้างในบ้านนะคะอันนี้เลี้ยงข้างในบ้าน อ๋อนี่ไงที่บิวว่าเขาพ่นสีนี่ไงนี่ไงตัวนี้นี่เห็นไหม อันนี้คือที่พ่นสี เนี่ยค่ะอันนี้เขาพ่นสี อันนี้ไม่สวยหรอกนู่นมีทุกสีเลย แต่พอหิมะลงก็สวยค่ะ อันนี้สวยอันนี้ที่บ้านพักร้อนบีมีบีเพิ่งจะทิ้งไป <laughs> เนี่ยค่ะเพิ่งจะทิ้งไป อันนี้ในบ้านนี่มันเกิดหลายปีนะคะไอ้พวกเนี้ยหลายปี เขาเรียกว่า hopea hopealanka hopealanka อ่าไม่ใช่อันนี้คือ hopealanka อันนี้คือ muratti อันนี้เขาเรียกเขาเรียกว่า muratti muratti เออ เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้แหละ โอเคเดี๋ยวบีซื้อก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพา เดี๋ยวพาไป ไปไปไปไหนดีอะไปต่ออาจจะไปบ้านแม่ย่าค่ะ ซื้อไปฝากแม่ย่าดีกว่าอันนี้ ซื้อไปฝากแม่ย่าดีกว่าเอาสีชมพูอ่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะไปขอดื่มกาแฟที่บ้านแม่ย่า
Onneksi tulit jo, muuten
นี่
keräämään vielä lisempää.
อันนี้นะคะ หรือเอาสีอะไรดีอะสีนี้ดีกว่าเนาะก็สีชมพูก็น่ารักดี เอาไปฝากย่า สีชมพูดีกว่า สีนี้สวยดีเนาะ
Ai se
เดี๋ยวนะคะขอไปจ่ายตังค์ก่อนนะ แป๊บ
Tässä on sellainen
แป๊บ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 
Sitten tässä on kaksi näitä marjajuttuja.
อืม
Sitten tässä on kaksi näitä samoin kuin nämä on, että onko se sen yksi yhdeksän yhdeksän kaksi.
นี่ เขาไม่ขายนี่ด้วยนะ อันนี้เป็นเทียนเทียน
Joo.
เทียน เฮ้ย เดี๋ยวบีไปเดินดูข้างในก่อน โอ้โห ข้างในก็มีเพียบเลยค่ะ เฮ้ย นี่ไงฮาโลวีน อุ้ยนี่ เป็นไง เป็นไง นี่ไงพวกฮาโลวีน โอ้โห แพงมากเลยอะสามสิบยูโรไอตัวใหญ่อะไอตัวเล็กก็สิบยูโรเนี่ยสิบยูโร โอ้โห เฮ้ย แต่ว่ามันเป็นไอเนี่ย เป็นอะไรนะ เอ่อ อิฐเอ้ยไม่ใช่ เป็นอะไรอะคะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่ว่ามันหนักอะค่ะ เฮ้ย อันนี้ก็ดีนะ พูดถึงแต่สิบยูโรอะ เท่าไหร่อะ ประมาณสี่ร้อยบ้านเราอะค่ะ แต่มันก็คุ้มเพราะว่าคือแบบ เอ่อ ใช้ได้หลายปี อย่างเงี้ยอุ้ยโกนอะ แต่บีไม่ได้เอาตังมาเยอะวันเนี้ย เออ อุ้ยสวยอยากได้ อยากได้อยากได้ เข้าไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง อ้าว อันเมื่อกี้สิบยูโรแล้วทำไมอันนี้เก้ายูโร เอ้ยแปดยูโร เออ ตลกดีเนาะ อันนี้ค่ะแปดยูโรเขาเขียนไว้เนี่ย นี่ แปดยูโร อืม ดีเนาะ ถ้าแบบว่าคือถ้าหิมะตกอะไรเงี้ยค่ะแล้วแล้ว เอ่อ ถ้าหิมะตกแล้วก็เอาพวกอ่า อะไรนะ kynttilä เทียนนะคะเอาเทียนใส่อะแล้วมันก็จะแบบสวยดีเนาะพอมันมืดอะไรเงี้ยเอาวางไว้ที่สนาม สนามหญ้าหน้าบ้านอะไรเงี้ยก็จะอุ้ยถ้าจะสวยอะ แต่บีมีตังมาไม่พอวันเนี้ย ก็ได้อันนี้พอ ก็ได้นี้ ก็ได้อันนี้แหละไว้ฝากไม่ยาก เป็นแลกเปลี่ยนกับไอ้นี่อะไรนะ กาแฟ เดี๋ยวขอจ่ายตังค์ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้แล้วสรุปบีเปลี่ยนสีนะคะ เห็นไหมสวยไหม เขามีขายดินขายอะไรอย่างเงี้ย แฟนเบียร์ชอบมาซื้อตอนที่เขาลดค่ะ เขาจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อโบชัวค่ะ ไปที่บ้าน แล้วแบบถ้าช่วงมันลดอย่างเงี้ยแฟนบีไม่พลาดค่ะ ก็เรามีmökki ใช่ป่ะคะก็ซื้อไปทิ้งไว้ทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าลดช่วงหน้าหนาวเราก็ซื้อไปทิ้งไว้เดี๋ยวหน้าร้อนเดี๋ยวมันก็ละลายเอง เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย ไปต่อค่ะ นี่เดี๋ยวบีให้ดูก่อนก่อนที่จะไปบ้านแม่ย่า สรุปแล้วบีเอาสีนี้นะคะ นี่ สวยไหมเอ่ย <laughs> สีนี้เอาไปฝาก อันนี้ค่ะสี่ยูโร สี่ยูโรค่ะสามยูโรเก้าสิบเก้า ก็ตีไปซะสี่ยูโร อันนี้ก็ออกออกดอกช่วงนะคะ มันก็จะออกเรื่อยๆอะค่ะ แต่ว่าอันนี้ต้องเลี้ยงในบ้านค่ะ ออกนอกบ้านไม่ได้ แต่ช่วงนี้ออกได้แต่พอหิมะใกล้จะตกเงี้ยก็คือ เลี้ยงในบ้าน โอเคค่ะเราไปต่อกัน ไปเซอร์ไพรส์แม่ย่าค่ะ บีไม่ได้โทรไปบอกเขาแต่คนฟินจริงๆนะคะคือต้องโทรไปบอกต้องโทรไปนัดทุกอย่างต้องเป็นนัดหมดเลยค่ะแม่จะไปเจอลูกนี้ก็ต้องนัดเวลาก็ต้องนู่นนี่นั่นกัน แต่บีจะไปแบบว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไปขอดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะกลับไปหาหมาน้อยก่อนหาเปปปี้ คิดถึงเปปปี้กันหรือเปล่าคะ เดี๋ยวไปดูเปปปี้กันเนาะแป๊บหนึ่งค่ะขอขับรถไปก่อน ถึงบ้านแม่ย่าแล้วค่ะแต่ว่านี่เดี๋ยวบีจะให้ดูนี่ก่อนคือมันสวยมากเลยอะ <gasps> ดูสิคะ เนี่ย สวยไหมอะ อืม สุดๆอะ คือสวยมากอะ ดู อันนี้ซื้อมาฝากแม่ย่า สวยปะคะ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ไม่ลมไม่อะไรเลยอะ โอ้ยดู เป็นแบบว่าคือ คิดว่าตัวเองเป็นนางเอกเกาหลีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้คือต้นหลังบ้านแม่ย่าบีค่ะ ดู มันสวยมากเลยใช่ไหม คือแบบ มันสวยมากเลยใช่ไหมอะดู โอ้โห สุดๆอะค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบงามมากเลย นะคะ อันนี้คือตึก อันนี้คือข้างหลังค่ะ ข้างหลัง <laughs> ไปกันเถอะ ไปจ้าเอ๋ก่อน ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะคะบีไม่ได้โทรมาโอเคเข้าไปในบ้านกันเลยค่ะ Terve! Terve!
Terve, missä sinä olet ollut? Peppi! Tässä on
Katso!
Oi, oi, kuka sieltä tuli?
Kiva. Ole hyvä.
Mistä sinä olet käynyt? Kiitos.
Mä kävin Honkarissa.
Honkarissa, joo.
Joo.
Pieni, pieni suklainen.
Terve! สวัสดีครับ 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 เปปปี้ เปปปี้ นี่ สวัสดีครับ ตื่นเต้นมาก เปปปี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ Ei, istu, Pepi, istu.
Oot sä kä- et sä et ole käynyt kotona nyt ollenkaan?
En vielä. Mä kävin hakemassa autoa ja sitten
Joo.
suoraan Honkariin ja sitten tänne. Terve. Anna tassu. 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 Annako tassu? Kiitos. No anna tassu. Terve. Terve ensin.
Mitähän me otettaisiin?
Terve. สวัสดีนะครับทุกคน <laughs> โอเคค่ะ ไปแล้ว จะมาขอดื่มกาแฟกับแม่ย่า
Onko sinulla nälkä?
โอเค ไปแล้วค่ะแม่ย่าถามหิวเปล่า No vähän. <laughs> Saanko vaikka, vaikka kahvia?
Niin, ottaisit se vaikka kahviikin?
Juu.
Aha.
Jos et vielä juonut.
Ei sen ole väliä. Mie voin ottaa kato voileivän ja ne tuon tohon ja...
Ai, ai jaa. Oot sä juonut jo?
Joo, me on ajat sit kuule, kun mie tulin lenkille, mut ei siinä, ei kun mie juon mielelläni, ei haittaa.
Aa, no sit ei tarvi. Ei, mä vaan itse mä vaan tuo sulle.
Mie otan kato voileivän ja otan lääkkeet.
Äh, joo.
Juu, tehdään silleen.
Jep.
Ajattelepas, kun mie vaan mietin, muistat se, mikä sulla oli tuossa nätti tohon?
No. Missä ne? Ne on kaikki niin.
Missä se on? Ne on tuolla kaikki.
No laitetaan myöhemmin, se on aika viileässä nyt.
Niin oli.
Juu.
On, on sen tunsi oikein, että se oli.
Mie mietin kumpi.
No mie otan sillä asetin vaan alle.
Mä Joo. Kato, sulla on tosi hieno nyt maisemia tällä hetkellä.
Oh.
Siis mahtavaa.
Ja toi oli tuolla komea, mutta nyt se on kaikki alhaalla.
Mä kävin jo äsken katsomassa, juu. Just kävin, sitten kävelen tänne.
Ai jaa.
Juu.
Eikö sulla ole onhan sulla auto tuossa, on, on.
On, on, joo.
Otit se valokuvia taas sieltä?
Kyllä. Joo.
Sovitaan me tässä juomaan, vaikka nämä kaikki on tässä.
Jep, ei haittaa.
Sovitaan.
Mm.